แอดออรับไหม
ต้องซื้อมาต้องซื้อหม้อ
เดี๋ยวไปไลฟ์ก่อน
ที่รัก
ใหญ่ๆพี่
32หน่อย VP ตัวละ500
ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
รับบอ
ยังไม่มีคนดู
อ๋อ มันก็ขึ้น
ไลฟ์ตรงนี้แหละขี้เกียจไปแล้ว
หมายถึงว่าอันนั้นอย่างเดียวเราไม่รู้ตัวอื่น
เงิน1 บาทผมจะเปลี่ยนเป็น1
เอาตกใจไปเล่นเอียงของมันนะ
เมื่อวันพุธน่ะ มันลดนิดเดียว
79
ซื้ออย่างนึง79 บาท2 ขวด
ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้เอาไม่รู้ว่าอะไร
เน่า
ไม่รู้ว่าอะไร
ยี่ห้ออะไร
A I A I อะไรไม่รู้
แอร์ก่อนเราอ่ะแอร์5
ไม่ใช่
แอร์อะไร
ไม่ใช่แอร์5
แอร์ 4มั้ง
ต้องแค่สามประโยค
น่าจะแอร์4
แอร์4
แต่เพราะว่าแต่ถ้าซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้ต้องเอาของที่รัก
แอร์4
เอาถอดของที่รักมาใส่
แอร์4อ่ะ
นี่ไง
เงิน1 บาทผมจะเปลี่ยนเป็น10,000 บาทได้ไหม
ไม่ต้อง ที่ร้อง อีบอยมันโง่ไอ้คนเกี่ยว
เราจำกัดอย่างวะ
พวกตอแหล เช้าไม่ไปไง
อยู่หลวงเที่ยวก่อนเมื่อวานอยู่ได้ยินแม่พูดว่าพี่บอยยืมรถ ตอนอยู่
สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วย1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ วันนี้นะตอนแรกว่าไม่อยากไลฟ์แล้ว ไม่ไหวเหนื่อยครับสภาพดูตานี่ สวัสดีแม่ๆทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับวันนี้ก็สายด่วน79แล้วก็เลขปู่03นะครับเน้นๆนะครับ เลขพศ4334มาแล้วเลขเดือนเกิด03มาแล้วงวดหน้าตามต่อ19แล้วก็32แล้วก็33ครับ เพราะว่ายังอยู่เดือนมีนาเดือนนี้โอ้เดือนนี้เฮงครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ แชร์แม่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 แชร์ งบน้อยมากๆค่ะ ดีใจด้วยครับคือตอนนี้สภาพผมไม่ได้เลยเพราะว่า พลังเบิดนั่นนี่นะเมื่อยเบื้องตาผมนี่ ว่าสิไปหาผู้ผมว่าไปแล้วล่ะนั่งไล่ตรงนี้ล่ะ นั่งไล่อยู่ตรงนี้ล่ะ เมื่อยแล้ว งวดหน้าหวยออกวันเสาร์เหรอ9มาแรงมากเลยเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแม่เหนื่อยมากเลย วันนี้ ไม่สนว่าคนดูเท่าไหร่ดูก็ตามนั้นแหละเพราะว่าเมื่อย เอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นละเพราะว่างวดมื้อนี้หวยไทยนำว่าคน พี่เอา iPad ให้หน่อย iPad ไม่ได้เลยสภาพ <laughs> ไม่ใช่เพราะเอกนี่ เหนื่อยครับเลขมันเข้าไงอยากพักไม่ได้พักเลย <coughs> เอาสวัสดีแม่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ1แชร์2แชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แม่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ใครยังไม่ตามเพจนี้ตามเพจนี้ด้วยนะครับ ผมเมื่อยวันนี้ลาวพัฒนาเด่น2กับ3ผมฟัน2นะครับผมฟันที่2ผมขอฟัน2เด้อ อ่ะพร้อมแล้วกด1ขึ้นมานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะชื่อเพจไม้เอกลูกเจ้าพญาเนรการ89นะครับ ฝากตามด้วยนะแม่ โปรไฟล์เปลี่ยนแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องสับสนเด้อ ดูตาเบิ่งไม่ได้เลยสภาพนะ นี่นะครับตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เลขปิงปอง2งวดแล้วนะครับงวดหน้าเลขปิงปองอั้นแน่เลย <laughs> ขอดังระดับ ตอนนี้ขอ ดังแบบระดับอำเภอพอนะครับเพราะว่าจากหมู่บ้านกลายมาเป็นอำเภอเพราะว่าเลขปิงปองเข้า2งวดแล้วงวดหน้านะครับเลขปิงปองน่าจะอั้น น่าจะอั้นนะครับงวดหน้าเลขปิงปองน่าจะอั้นเพราะว่าปู่ให้2งวดแล้วปู่ให้2งวดแล้วครับส่วนเลขสายด่วนนี่ก็2งวดแล้วเพราะฉะนั้นงวดหน้าน่ะ ต้องมีเจ้ามือจับตาแน่นอนเลขสายด่วนนะครับ ดวงอะไรแม่จ๋าเพราะว่า แต่ว่าก็ดีใจนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนผมเกิดอ่ะฟังดีๆ529คนดูนะรัฐบาลงวดหน้าวันที่16มีนา เลขออกวันเสาร์ยังไม่คำนวณแต่ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่19 32 33เอาเลขอีหยังอ่ะไม่เอก19นี่เกิดวันที่19ครับ19เกิดวันที่19เกิดวันที่19เดือน3 2534อายุ33ปี เห็นไหมครับงวดที่แล้วบ่แม่นงวดนี้เด้งวดที่แล้วออก43 43 34เลขพศ งวดนี้เห็นไหมครับ03เลขปู่03นี่เป็นเดือน3ตอนนี้เหลือ3ตัว19 32แล้วก็33ฝากซื้อไว้ แล้วปีนี้เห็นไหมครับเป็นปีของ มังกรทองเป็นปีมังกรทองเป็นปีงูใหญ่เป็นปีพญานาค9มาจริงๆเห็นไหมครับ ผมดักทางมันถูกสายด่วนผมว่าแล้วถ้า9มาน่าจะมาตัวเก่า คิดแล้วว่าคิดในใจอยู่นะครับว่า97จะลงล่างไหม มันก็ออกอีหลีเด้อขอบใจเด้อ97ก็มาจริงๆนะครับนี่ ยังเหลือ19นะครับนี่ อันนี้คือสายด่วนนะครับเสียดายเลขนี้ไปออกเลขหน้านะครับแต่ว่าผมถูกลอตเตอรี่2ใบ นี่79นะครับแล้วก็ ส่วนเลขปิงปองก็เข้านะครับ นี่ผมถูกงวดนี้ผมถือ900หาใบ ดวงครับดวงหมานแล้วก็ถูกอันนี้อีก2ใบถูกในแอปเป่าตังอีกใบหนึ่งถูกเลขหน้าหมดเลยแต่เลขท้ายผม2ตัวก็ถือแล้วก็อันนี้เลขปิงปอง แม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดติดตามเพจด้วยวันนี้ลาวพัฒนาให้2กับ3ขอฟัน2อ่ะเตรียมตัวแคปเลย ผมเมื่อย ขอฟัน2ครับวันนี้สูตรมาได้2ขอ600คนดูได้ไหมเหลืออีกแค่10คน ผมขอ600คนดูได้ไหม <coughs> อ่ะใครเข้ามาแล้วยังไม่แชร์กดแชร์ด้วยนะแม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยอ่านเม้นใครไม่ทันนะขอโทษขออภัย ผมเมื่อย เป็นแบบนี้แหละครับเวลาเลขมันเข้านะมันสิ ดีใจแต่ว่ามันสิส่วนเสียพลังงานอ่ะ600คนแล้ววันนี้ลาวพัฒนาฟัน2แคปเลยเด้อ เอาแคปครับ วันนี้ลาวพัฒนานะครับ ให้2กับ3ฟัน2สูตรชน2นะครับ เจาะ25 26 35 36 3ตัวให้2 3 8 2 3 5เม็ดเดียวให้เลขปิงปองเลย032ตัดเล่นนะครับ03 32เป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็02อัด28แล้วก็38นะครับระวังเลข19ระวังเลข19ด้วยนะครับระวัง19งวดที่แล้วมา18งวดนี้จะมา19ไหม งวดที่แล้วมา18งวดนี้จะมา28ไหมอ่ะดักไว้แล้วครับ วันนี้ขอให้โชคดีวันนี้ใครมีโชคมีลาภนะครับอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อหรือว่า อยากจะเอามาทำนุบำรุงกับลานปู่ก็ได้นะครับนี่เลขบัญชี อันนี้คือเลขบัญชีนะครับ ร่วมบุญทำบุญนะครับก็คือทำนุบำ